ตัวนั้นตัวนั้น
อันนี้บอกเลยอายว่าเป็นเทื่อแรกเลย บ่เคยเห็นกระรอกที่อยู่ฟาร์มขนาดนี้
โอ้โหยังมาหาเลยเนาะ
มาละมา โอ้ คนตัวนั้นตัวนั้นโอ้
เป็นยังไง อายุบ้านเฮานี่สิเจอแนวนี้บ่
บ่เจอแน่นอนเนาะอยู่บ้านเฮานี่
แล่นหนีคนพร้อมเขาย่าน
แม่นเขาย้านเพราะว่าบ้านเฮาน่ะกินโอ้ยหันมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้น้องมาหาเด้อเขาสิมาบอกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วลงมาหาพร้อม
มาแล้วอุ้ยแต่แฟนกระโดด มา โอ้ยอ่ะเอาไปเบอร์สองรถ
สวัสดีเจ้าอ้วน <laughs> คิดถึงคิดถึงสวัสดีครับ มาอีกแล้วเร็วเร็ว ขึ้นไปไหนล่ะ อีกตัวหนึ่งวิ่งไปนู่น จะอ้วนมาอีกแล้วเร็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 ว โอ้ยจะอ้วนอยากกินถั่วเห็นถั่วแล้วอยากกิน ไปขึ้นไปกินข้างบน ขึ้นไปกินข้างบน นู่น เอา เอาเจ้าแดง คึบครึบคึบคึบ คึบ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 ได้คนละลูกไปเลยมานี่ เจ้าขาวอีกตัวหนึ่ง มาเจ้าแดงเฮ้ยเจ้า เทา เอานี่คาบไปเลย นี่นี่นี่ เออนั่น <laughs> ดูดูวิ่งตามมาเยอะเลย โอ้โหโอ้โหจะอ้วนจะอ้วน วันนี้ต้องเอาสาวมาด้วยนะมั้งเนี่ยดูกิน อ้วนจังเลย เดี๋ยวไปตามสาวๆมาก่อนนะอ้วนนะ แป๊บหนึ่ง ไปไปไป
ไปไอายบ่บ่ต้องแก้บ่
ไม่ต้องแก้เขา เขาเป็นสัตว์ฟันแท้อยู่แล้ว
นี่
อุ้ยไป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  ทุกคนทุกคน ไป โอ้ย
นี่
โอ้ย ไป ไปแล้ว
นู่นทางนู้นก็มีเยอะ
อยู่ไสอยู่ไสโอ้ยอยู่คนทุกคนหั่นนะอ้าวไอ้มาแล้วมาแล้ว
นั่นลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไปมีตัวนี้ ลงไหลแห้งทุกคน
อาหารกระรอก
ให้
นี่น้องนี่ น้องแตง
สองตัวเลยเนี่ย
สองตัวเลย
โอ้ ต้องยิบให้ในมือ
ใส่มือแบมืออะไรกันเนี่ยน้อง
โอ้ย มานะ ดูใส่ละตัวนั้น
นู่นตัวนู่น
มาเขาลงมา อุ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มาอะไรมาข้างหลังเนี่ย
อยู่ใส่ ฮะ
อุ้ย
โอ้
แน่นอน
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
อันนี้ บอกเลยอายว่าเป็นเพื่อแรกเลย ไม่เคยเห็นกระรอกที่หูกว้างขนาดนี้
โอ้โหยังมาหาเลยเนาะ
มาละมา เจ็บเจ็บ โอ้ ก็น้องหูน้องว่าแบบอันคนที่แบบว่าเอาจากใดอีก
ยังแม่
ยังยังเขากินบ่หมด
เอายัง
ตัวนั้นตัวนั้นแค่แค่ก่อน
อ่า
มึงไม่โลภเขาบอก
โอ้นะเพิ่งแน่เพิ่งแก้เองอ้า
ดูเขาแกะให้เบิ่งอ่ะเขาแกะให้เบิ่งพร้อม
ตุ้มตุ้มตุ้มไม่ตุ้ม เออ
ซุปโกตอะไรซุป
แปลกใจบ่มาที่นี่แปลกใจบ่
โกตอะไรซุปไหม
แปลกใจแฮงเพราะแบบว่า
หุ่นข้างหลังมาสองตัวเนี่ย
เออว่าน้องบยานเลยขนาดแปลกใจแฮงอยู่บ้านเฮานี่ก็ไป
กูซุปเลย
เป็นยังไง
ก็ไปครัวคือจะบ่มีแบบนี้แน่ แมนแต่อันนี้โอ้ของใครก็จะแบบ เนาะ ทางนี้ทางนี้
พอแล้วพอแล้วโอ้ย
โอ้ยอย่าญาติ
ทะเลาะกัน
แย่งกันแย่งกันจะแย่งกัน
ทะเลาะกันยังคือเอามาทัน
โอ้แบบ เป็นฝูงเลย
น้องจับมือน้ำน้องจับมือแล้วโอ้ยกระแทกกระโดด
ระวังเล็บมือน้อง ไอ้ขูดเด้อ
นะนะโอ้ยน้องจับมือไหน โอ้ย
โอ้ยจับมือ
จับมือ
โอ้ยจับมือ
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเอา
นั่นน่ะ
แกะบ่ได้บ่เฮ้ย
ได้สัมผัส signature ของสวนจตุจักรเลย
โอ้ยแม่นเอาไอ
ฮะ
เสื้อไอนะ
อ๋อเสื้อไอ
โอ้ยที่มอดเสือมัน
แม่นที่พ่อเสื้อแล้วบัดนี้ ใส่แล้วเนาะ คนตัวนั้นตัวนั้น
เป็นยังไง
เสือ
อายุบ้านเฮานี่สิเจอแนวนี้บ่
บ่เจอแน่นอนเนาะอยู่บ้านเฮานี่
แล่นหนีคนพร้อมเขาย้าน
แม่นเขายานเพราะว่าบ้านเฮาน่ะกินโอ้ยหันหันมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้น้องมาหาเด้อขอบคุณมาบอกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วลงมาหาพร้อม
มาแล้วอุ้ยแต่แพงกระโดด มา โอ้ยอ่ะเอาไปเบอร์สองแล้ว
โบโลบได้ทางโบโลบได้
โบโล โอ้ยตัวตัวนี้ แม่เผาแล้วบอก
ต้องแบมือน้องแบมือแบมือแบมือ
แม่เป่า เนาะเอ้าน้องก็ขับบ่ได้เฮ้ย
ปากมันหน่วย
บางตัวก็อยากให้แก้ให้พร้อมได้นะ
จะบอก
อืม
อ่าบางตัวก็อยากให้แก
ลองแก้ให้เบิ่งหั่น
อ่ะ แกให้แล้วได้แกให้แล้ว นั่นน่ะโอ้เพิ่นอ้อน
น่าเห็นบ่ <laughs> ถ้าบ่แก้ให้บ่กินพร้อม
ใช่เพิ่นอยากให้แก
พูนๆไปทางพูนมาแล้วมาแล้วข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่
มาหาพร้อมนะ
โอ้ยคือหลัง
หลายผักเลย
ถ่ายค่ะ นะ หยิบไปเลยเออ
ปุ่น
เอาเบิ่งเบิ่งน้องแกะน้องแกะ
แก อันนี้พร้อม
เอ๊ะฮะ
กินโซ่พร้อม
เออกินโซ่น้ำพอดีแซ่บบ่
เออ ถามเบิ้ง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบอ แซ่บบอ
มาหาอะไรข้างหลังอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาหาเองเลย
คนเนี่ย
กระโดด
คนจีนเขายังสงสัยเลยเนี่ย
เขากลัวนกพิราบ
แต่คนจีนบอกว่าเขาสงสัย
นี่เขายังสงสัยเลยนี่
คนจีนสงสัย
เออ
มาเร็วมาเร็ว
เขาสงสัยว่าเอ้ยประเทศไทยมีแบบนี้ด้วย
ใช่
เออคนจีนยังงงเลย
อันนี้น้อง เอาอีก โอ
ตัว้นั้นแลนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้มาแล้ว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  หลายแง่ทุกคน
มีแบบนี้ด้วยที่ประเทศไทย
มาเลย
เอาให้น้องเนี่ยนะน้องแลนมาหา
ใช่ใช่มามามาแล้ว
อนุรักษ์
มาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
แบบนี้เล่นเขามาหาคนเลยตัวนี้
เอาไอ้อย่าทวงแห้งแหม
ตกใจนก
ลงต่ำน้องลงต่ำ
มาแล้วมา
อ่า
แหมไปแล้วไปแล้ว
ตรงนั้นได้อยากแห้งเลยรู้เลย
ใส่ตัวใด
นี่เอาให้เอาให้เอาให้พี่เขาให้ให้หน่อยเอาให้พี่หน่อย
เอาไหมคะ
อ่ะอ่ะลองหน่อยนี่ต้องแบบนี้เลย
เออ
เออให้ชาวจีน
ให้ให้กระรอกนะครับไม่ให้
นี่ไปให้
เรามี
กินเองนะ
แล้วลอกทางนู้นได้ค่ะ
น้ำใจแบ่งปันให้เขาเอาไปให้กระรอกด้วยนะเผื่อวันหลังเขาจะได้มา นำอาหารมาให้น้องกระรอก
แมน
อืม
คนจีนบอกเหมือนคนจีนเนาะ
แมนคนจีนคนจีน
นี่นี่
คือเมื่อกี้เราเห็นแล้วก็ส้งสัยเหมือนกันนะ
อุ ย
เขาให้ยังสี่เขากับมีความสุขเนาะ
ไอ้ แมนคนน่ะ ให้น้องกิน
น้องน่ารักมาก
แตงอ่อนถ้าเป็นบ้านเรานี่คือสัตว์ป่านะ
พูนพูน
แม่นบ้านเฮาคือสัตว์ป่า
อาหารอย่างดีเลยเด้
ใช่
ที่เมืองไทยก็เป็นสัตว์สงวนเลย
อยู่ไทยเป็นสัตว์
สัตว์สงวนสัตว์อนุรักษ์เนาะ
อืม
อันนี้ถ้าสมมติไปถ้าร่างแก่น้องเนี่ยจับอีหยังเฮ็ดกับอีหยังกับน้องนี่คือจับบ่
ถ้าเป็นสัตว์สงวนก็จะถูกจับเด้
โอ
ถ้าสัตว์สงวนนี่ดูผู้คนมากมายในสวนนะ
้ อืม
แต่ว่ากระรอกไม่กลัวคน
จริงๆอ่ะ
จริง
ถ้าอยู่ในกรุงเทพสงวนบ่สงวนแต่ส่วนหลายเพิ่นบ่
นี่
คุณ
ได้ค่อยทำลายเด้
มาดูนี่พี่จะตกใจ
คนไทยเพิ่นบ่ได้ทำลาย
บ่มีคนอันนั้นแน่เนาะ
ถ้าอยู่บ้านเฮา บ่เหลือ
แม่นอยู่บ้านเฮาบ่เหลือ
อยู่บ้านเฮาบ่เหลือจับมาขายหมด
บ่มีแบบนี้แน่นอนเนาะ
แม่นแม่น
มาเอามาให้มันให้อีกให้อีก
อ้าย
อันนี้
ไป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 พี่อ้าย
พออิ่มเลยสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ พออิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
ได้
ว่ามันสัตว์เลี้ยงเลยนั่นน่ะ
เออ
อ้วนเลย
โอ้คนนั้นนั่น แต่ว่ามันอันแต่ว่าน้องจับจับแน่นแฮงน้องบ่ตกเลยหั้นนะ
เล็บเล็บ
เล็บน้องนี่แบบอืม มาแล้วมาแล้ว เอ้ยแต่แพงแต่ดอกว่าเพิ่นอยากเอาสองอันได้นะ <laughs> เพิ่นอยากเอาสองเลยได้
อย่าเอาสองแล้วมัน โลภ
<laughs> อยากกินสอง
ตอนนั้นนะ
ของโลภมากเขาดิ
ไปทั้งพุ่นทั้งพุ่นมันสิมี
อ่า
โอ้เยอะอีนี้
ทั้งพุ่นมีอีกทั้งพุ่นย่างตรงไปเห็นบ่
ใช้ อ๋อ ไป
นี่เด็กเขาขออีกแล้ว
น้องบอก
อืม
ว่าไปตามม่วนแต่ดอกให้
ม่วนบ่
ไอ้ใช่บอก
นี่ฝรั่งมาก็มองเลยนะครับมอง มองว่า
ไม่ถือสองกล้องได้นะ ถือสองกล้องได้นะ
เอาบอก
มีแบบนี้จริงหรือ
ถือกล้องนะ
ทุกคนจะไปอยู่ใส่ดีอ๋อ
ย่างไว้ได้คุณล่ะมันสิมีเขาสิเห็นบ่เขาถ่าอยู่ต้นไม้คุณ
โอ้ปะปะ
เขาเห็นเฮาเขาถ่าเลยเด้คุณ
ไปยัง
ถ่ายเลยถ่ายเลยเดี๋ยว
ตัวนั้นเนี่ย
โอเค
มันจืดมันจืด
นี่แหละเนาะทุกคนเนาะบ่เคยเห็นอันนี้ อันนี้บอกเลยนะว่าน้องนะเคยมาแบบสวนจตุจักรหลายเทื่อแต่บ่เคยให้บ่เคยให้กระรอกจักเทื่อเลย
อืม
นี่เป็นเทื่อแรกเลยที่ได้ให้
นั่นนั่นน้องลงมาหา
ใส่โอ้ยมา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 
เทื่อแรกของน้องแตงอ่อนนี่กับการมาสวนจตุจักรเอ้ยบ่ได้มาเทื่อแรกเนี่ย
บ่ได้มาเทื่อแรกแต่ว่าเป็นเทื่อแรก
การให้อาหาร น้องกระรอก
โอ้ยจับมือนำเด้ น้องจับมือนำเด้
เทื่อแรกที่มาให้อาหารน้องกระรอกแม่นบ่
แม่นเทื่อแรกทุกคนบ่เคยให้
อืม
เอ๊ะแต่ว่า
จักเทื่อ
รู้สึกว่ามันจะกินแบบอย่างแซ่บเลยเนาะ
ไปคุณเพิ่นแนมอยู่เพิ่นแนมถ่าอยู่คุณ
พอน้องแตงอ่อนให้รู้สึกว่า
ไปให้
ต้นนั้น
คนงามให้เลยมันกินบ่
นั่นนั่น สองสองทางรอล่ะสองทางล่ะ
บ่แม่นดอกเนาะ
อู้เออ
เออช่วงเขาหิวบ่
บ่ได้แปลกอะไร
มาปะนี่นี่นี่ทุกคน อ๋อ ทุกกระรอก ทุกตัวเนี่ยบ่ค่อยย้านคนปานใดเนาะ
มันบอกคนเฮาเดี๋ยวนี้ตัวอ้วนตัวนึง
เขาบ่ย้านดอกเขาได้กินน้ำข้น
น้องตัว
แสดงว่าน้องอยาก
แดงเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้
ถ้าอยู่บ้านเฮา
อันนี้บอก
เขาย้านเพราะว่าเขาคนหัวบด ให้อาหารกระรอกเขาจะมีแต่สีเอากระรอก
เฮ้ย บ่น่าเชื่อเหมือนกันพี่น้องเอ้ยนะย่างให้อาหารสัตว์ป่าแบบ
ไปเป็นอาหาร
แบบแบบคือจังให้อาหารเป็ดอาหารไก่เลยเด้เนี่ย
เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เฮ้ย แปลกใจให้กันและแปลกใจให้กันพี่น้องเอ้ยนะบ่าวผมเองก็ถือว่า
แต่ก็นั่น
นี่คือประเทศไทย
ได้เห็นกับตาเลยมื้อนี้เห็นกับตาเลยเห็นน้องแตงอ่อนเพิ่นย่างเข้ามาในต้นไม้ ถือเม็ดถั่วและก็มีกระรอกแล่นเข้ามาหาเลย กระโดดโดดเต้นเลยเข้ามาหา
ไงเนี่ย เลยล่อไปไหนเนี่ย
ต้องไปทางไหนมา บอส
นี่ฝั่งเนี้ย
กิน
อ้วนตุ้ยนุ้ยไปทางไหนดีโอ้ไปทางนั้นไปไปทางนั้นไป
ตัวทุกตัวเลย
นี่นี่นี่
แล้วนั่นนั่นลอยอยู่
ทางนี้ทางนี้
นี่คนหลายคนนี่บอกฝรั่งให้หน่อย
นี่นี่ทางนี้
เดี๋ยวน้องก็ตามมาเองแหละไป
เออบอกฝรั่ง
นั่นอยู่โคนต้นนั่น
ประมาณย่าง อยู่ใส่น้ำเมื่อกี้นี้เห็นอยู่ต้นนี้แหละ
นี่เด้ จะอ้วนลงมาแล้วจะอ้วน
จะอ้วนโอ้ยอ้วนค่ะ
อ้วนปักเลย
โอ้ นี่ตัวนี้แห้งแห้งคักนี่บยานคนเลยบ้างไหม
วนแห้งเนาะ
ยืนกินอยู่นี่เลย
อ้วนจะรู้
บรรยากาศอยู่ลาวบ่เคยเห็นแบบนี้นะที่ตอนนั้นกำลังมาเดี๋ยวได้ไปสิมาได้ตอนนั้น นี่
นั่นนั่นแล่นมาแล้ว
ใส่ใส่ใส่เอามาแล้ว
แลนมาเลยวะเนี่ยอุ้ย
เออ ขอแน่ขอแน่เร็วๆหิวหิวหิว
มาแล้วมามา อะไรโอ้ยคือแต่แพงแท้
ใช้ลงไปหรอวะ
เป็นแต่แพงบ่
เนี่ยนะตัวนั้นกำลังมาเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นไต่มาแล้ว
เดี๋ยวลงมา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 
นั่นมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ตัวอ้วนเลย
มีสองตัวเลย
นี่สองตัวเลย
แลนมาหาเลยเนี่ยแตงอ่อน
โอ้ตัวนี้อ้วนครับ
อ้าว ตัวนี้อ้วนคัก
อ้วนอ้วนอ้วน
นี่ตัวนี้ตัวตึงตัวนี้บยานคนเลยตัวนี้
อืมมันไม่ยากเลยตัวนี้
ตัวตึง
สายตึง
เอาสี่สี่นะสี่นะ พี่เอาไม่ทันแล้วไปแล้ว
เอาวะ ตัวนี้ตัวตึง
สัมผัสหัวเขาได้นะฮะ
ลองจับหัวโอ้
นะ
แต่ต้องระวัง้โดนกัดมือนะ
โอ ย
เขาไม่กัดหรอก
อ๋อ แต่น้องไม่กัดหรอกนะที่บ้านนะ
แต่ก็ไม่ควรนะน้องๆที่ที่มาในสวนนะครับต้องต้องระวังมีผู้ใหญ่
ใช่ใช่ไม่ควรไม่ควร เพราะว่าเป็นสัตว์
มีผู้ใหญ่
พันธุ์แทะ เขาอาจจะมี
อืม
เขาเรียกอะไรโรคสุนัขพิษสุนัขบ้า
เอาบอก
ขนาดต้นไม้ยังยังยังแทะได้อ่ะคิดเบิ้ง
หลายค่ะหลาย โอ้พี่เขาจะเอาหนูไหมนะพี่คนนั้น
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
ทิ้งไปเลย
เว้ยน่าตัวนั้นกำลังจะมานะ
ยังไปให้เขา
ฮะ ถ้าอยากกินกับมาทางพีเด้อกระรอก <laughs> ถ้าอยากกินกับมาทางพีเด้อ
เดี๋ยวหนูตามขึ้นไปเอง เอาตัวแดงเลย
เฮ้ยตัวเองกระรอกสีแดงๆนั่นนะ โอ้ยเจ็บกัดมือข่อย
มันขูดเล็บมันขูดเฉยๆหรอก
จับบอก
ว่า
จับ
น้องน้องอาจจะคิดว่าตรงนี้คือถั่วนะ
อ๋อต้องเขาต้องจับยาวๆตัว
จับเงาเลยจับเงาเลย
ลงมาแล้ว
มามาแล้วโอ้ยโอ้ยอะไร
มันหัวลงปุ๊บปักตัวดอก
เป็นฝรั่งเอาถั่วให้เขาด้วย
ฝรั่งเอาไหมคะนี่เขาอยากได้เขาอยากได้
เออ เอาถั่วให้ฝรั่งด้วย
น้องแต่ง
เอาไหม
แบ่งปันให้
อ่า
นี่
ให้เขาไปให้กระรอก
น้อง
จะให้ด้วย
โอ้ตัวนู้น
นู่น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  นู่นก็มี โอ้โหคนกำลังมาคุณสนน เอ้ยแต่แพงกระโดดอ่าไหนสิอันลองใช้แบบ
อืม โอ้โหโอ้โห <laughs> ฝรั่งก็ชื่นชอบมากนะครับ <coughs>
ไปเห็นเพื่อทุกคนไปละ ไปขึ้นไปได้ขึ้นแล้ว ไปทางไหนดีจะใส่มีอีกมาเนี่ย
นี่ลงมาเลยดิ
มีทั่วไป
ใส่ไม่ใส่
นี่ดีครับ
นี่เขามาให้
โอ้โห
นี่ลงมาให้ฝรั่งถ่ายรูปแล้ว ว้าว
พี่บอกเลยว่า
ซินิเจอร์
ตัวตึงมากเลยตัวนั้นอ่ะ
น่ารัก
<laughs> ดูนอนกินดิ
นอนกินเลย
แล้วก็แปลกใจ
น่ารักทั้งกระรอกทั้งคน
ฝรั่งต้องแปลกใจแน่นอน ข้างหลังนี่น้องแตงอ่อนมาแล้ว
ใส่ใส่ใส่
เอาโดดมาต้นนี้แล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโตดมาแล้วมันโตดมาแล้ว
พวกนี้นี่
ฮะฮะ คือเป็นแต่แพงแท้ เนาะนะ
นี่นี่
แกะกินอย่างนี้เลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บหลายเพิ่นว่ะ นั่งกินเอ้ยเดี๋ยวออกกล่องเลยเด้อนี่อย่าลืมไปเบิ่งเด้อ
แซ่บหลาย เออ
<laughs>
โทรศัพท์ ให้ไปซื้อโทรศัพท์เด้อแล้วก็ไปไปเบิ่งเด้อ ดูฝรั่งครับถ่ายรูป <coughs> หุ่นน้องแตงอ่อนอุ้ยน้ำ นู่นอยู่นู่นนู่น
ให้อาหารกระรอก มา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  โอ้ยคืออ้วนแท้เจ้านะ เจ้าคืออ้วนแท้
อ้วนตะลุพูนน่ะ
โอ้ยบักเดือวิธีเพิ่นกินเด้อ
กิน <laughs> เออ
เด้อ ปุ่นหอยหัวลงมาโลด
เห็นแล้วน่ารักเนาะ
แม่น
เห็นแล้วเราก็มีความสุขไปด้วย
เออ จากที่แบบความคิดที่อันเฮาสมัยก่อนเนาะอันอยู่บ้านเฮาเนาะอยากกินจับกินอหย่างนี้
เออ แมนแมน
บ่มีความคิดนั้นเลยทุกคน
แมนถ้ามาเห็นน้องแล้วน่ารัก
แม่น
จะไปคิดที่อยากกินน้องเถอะมัน ความน่ารักของน้องแบบทำให้เรามีความรู้สึกว่ารัก และ สงสารน้องเนาะ เห็นจั่งซี้ก็
ใช่ใช่ใช่
น้องบ่รู้ว่าสิกินอิหยังเนาะ ผลไม้บ่มี พยายามกินถั่ว เออพยายามซื้อถั่วไม่มีเกลือนะไม่ต้องอบเกลือ ถั่วธรรมชาติ ตัวนี้เขาคั่วมาแล้วแต่ไม่ได้อบเกลือเกลือ
คั่วใช่ไหมอ๋อต้องคั่วก่อนใช่ไหมไม่ได้ให้กินดิบๆเหรอ
อ่ะ ไม่ไม่คั่วก็ได้ไม่คั่วก็ได้สดก็ได้แต่ที่
เฮ้ย
ที่ ที่ดีก็คือไม่ต้องใส่เกลือ
อ๋อ
อืม ดูฝรั่งครับโอ้โหชอบมาก
ฝรั่งกะ
ถั่วเขาหมดหรือยังเอาให้ฝรั่งอีก
พี่น้องครับฝรั่งก็จะโฆษณานะครับถ่ายคลิปวิดีโอ
ถั่วเบิดแล้วยัง
ตรงนี้จะไปโพสต์ว่าตรงนี้ว่า
อืม
โพสต์ตรงนี้ว่า
นี่นะ
ได้
อ่า โอเค
เออ ให้ทางไหนดีบ้านี้เบิดแล้วบ่โอ้ยตัวนี้เบิ่งไม่อายนี่ตัวนี้ตัวนี้
ก็จะมีช่วงนี้แหละเฮาเฮาก็เดินกลับไป
นี่ขออะไร
อยากกลับไปบ่โอเคปะ นี่นะ
ในเมืองไทย
โอ้ไม่กลัวใครเลย นี่ คือภาพแบบนี้จะถูกอ่า
ดึงดูดสนใจชาวต่างชาติ
ใช่ เพราะว่าจะเอาไปโพสต์แน่นอนก็ ฝรั่งก็จะเอาไปโพสต์แน่นอนแล้วก็ คนก็ต้องแน่นอนตำแหน่งนะ
น้องกระรอก
จตุจักร
กิน เจ็บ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 
ลงมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
น้องแตงมาบ่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปตัวนี้นะ
โอ้ไม่ละ ใช่มาบ่อยแต่บ่เคยให้แบบอาหารแบบกระรอกกระเสือทุกคน
เป็นเรื่องที่ประทับใจบ่ให้
เป็นครั้งแรก ประทับใจแฮงน้องน่ารักอะทุกคน
อ่า
น้องน่าฮักแฮง
น้องนะฮักเนาะ
อยู่บ้านนี่น้องแตงอาจจะไม่เคยเห็นตัวเป็นๆด้วยซ้ำ
บ่เคยเห็นแต่ว่าอยู่บ้านเขาเจ้ากินกันได้หรอ
นั่นแหละ น้องแตงจะเห็นตอนนั้นน้องอ้ายหรือว่าน้องชายไปยิงหนังสติ๊ก
แต่
<laughs> ได้ไป อันนั้นมาแล้วก็เอามาลาบ
แม่น แต่ว่าพอมาเห็นมานี่แล้วบ่บ่มีความคิดแบบนั้นเลยที่อยากกินน้องทุกคนรู้สึกสงสาร
เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้เป็นคนลาว
อันนี้ที่ฝากถึงคนลาวหลายคนที่มาเห็นแบบนี้นะ
แม่น
อย่าสิคิด สิจับไปกินเด้ ฝากบอกถึงแรงงานลาวเฮาเนี่ยว่าในประเทศไทยเลยนะ
อา
ทั่วประเทศไทยเลยห้ามถ้ามีสัตว์อะไร ก็ห้ามจับห้ามอะไรเนาะ
ใช่ ทุกคนอันถ้าถ้าแบบแรงงานลาวเนาะที่เห็นแบบนี้อยู่ในประเทศไทยนี่ห้ามจับเด็ดขาดทุกคนถ้าจับนี่คือ
อ่า มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์เด้
ผิดกฎหมายเดะอันนี้เนาะ
แม่น
ผิด
ก็เป็นสื่อเป็นสื่อ
แม่นบ่คือบ้านเราเดะทุกคนบ่คือบ้านเรา
ติดคุกอย่างเดียว ถูกปรับถูกติดคุกพร้อม
ทุกคนได้รู้
ติดคุกเลยแหล้วเนาะอ้ายเนาะ
อืมๆแม่น
แม่นบ่คือบ้านเราเด้ทุกคนอย่าไปหาเฮ็ดเด้อและอีกอย่างก็อยู่บ้านเราก็ ที่จริงก็อยากให้น้องมีแหน่เนาะเพราะว่าหายากแรงเดะอยู่บ้านเรามีแต่อยู่บ้าน
แม่นแม่นอยากอยากอยากจะมีให้มีความน่ารักแน่เนาะ
มันเป็นความสวยงามนะ
แม่นอยากให้มีความน่ารักอะ
มีความสวยงาม มันคู่กับป่าอยู่แล้วเนาะสิ่งนี้เนาะ
แม่นมัน มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเลยดิถ้า
แม่น
ใช่
เป็นแบบนี้บ่งบอกเลย
อยากให้อนุรักษ์ไว้เนาะคนก็เราก็ไปหากินอย่างอื่นซะหั้นนะ อันไหนที่มันหายากก็
อืมแม่นแม่นหากินแนวอื่นเถาะ
หากินปลาซะเนาะ
เก็บไว้ซะ
เออ
ของแอร์ตัวตัวตัวนั้นหลายอีหลีปะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก น้องแตงอ่อนสาวลาวด้วยเด้อ
โดยทุกคนฝากไปติดตามช่อง
นะครับ
Facebook TikTok แล้วก็ทั้งเพจแตงอ่อนสาวลาวเนี่ยเด้อ YouTube นำแตงอ่อนสาวลาว
ครับโอเคครับ
ค่ะฝากให้อายนำเด้อทุกคน
สำบายดีทุกคน
สบายดี บ๊ายบาย